สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ พบกับ Pupe Signature อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึง การกรวดน้ำนะคะ ควรจะกรวดให้กับใครก่อนดีนะคะ จะกรวดให้ตัวเราเอง กรวดให้เทวดา กรวดให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนอย่างไรดีนะคะ บางคนสงสัยใช่ไหมคะ แล้วก็ ต้องการคำตอบเพราะว่าหลายๆคนนะก็พูดมาไม่เหมือนกัน บางสำนักบอกว่าให้กรวดให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน พอเจ้ากรรมนายเวรได้รับผลบุญที่เราได้อุทิศไปให้นั้น เขาจะมีพลังและก็อนุโมทนา ในส่วนบุญของเราและก็จะปลดปล่อยความทุกข์หรือหนี้ที่ติดค้างกันตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ให้หลุดพ้นแก่กันแล้วก็จะไปเกิดนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ได้พลังกับเราแล้วเขาแค้นเรามาก แล้วเขาไม่ปลดปล่อยเราตามที่เราให้บุญกุศลเขาไปล่ะ เขาอาฆาตเราอ่ะ เขาสามารถบันดลบันดาลหรือว่าทำให้เรานั้นมีอันเป็นไปได้นะคะ คือเขาอาจจะมาอำคือเหมือนกับเป็นผีอำและก็สามารถที่จะมาทำให้เราเกิดความทุกข์ยากต่างๆนานาได้นะคะ บางคนก็บอกว่าให้กรวดน้ำให้กับเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาเราก่อน เทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาเราจะได้ช่วย เทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาเราจะได้มีพลังมากพอในการคุ้มครองเราและปกป้องเราจากพยานอันตรายภูตผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองค่ะ แต่ปูเป้นะคะค้นพบว่าการกรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลนั้น ปูเป้สังเกตมาหลายๆพระก็เคยบอกนะคะว่าต้องกรวดน้ำให้กับใครนู่นนี่นั่น และปูเป้ก็ศึกษาอยู่ในหนังสือสวดมนต์มันก็บอกว่า เอ๊ะข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับความคิดเห็นของปูเป้นะ อันนี้ปูเป้นะปูเป้นะคะ ของคนอื่นเนี่ยปูเป้ไม่แน่ใจแต่ใครจะมาทำตามปูเป้ก็ได้ปูเป้ก็ไม่ห่วงห้ามไม่ห่วงแต่อย่างใดนะคะปูเป้คิดว่าการกรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลที่ถูกต้องนั้นนะคะ จะต้องอุทิศให้กับอันดับแรกนะคะ บิดามารดาผู้ล่วงลับนะคะของเรานั่นเองนะคะอันดับสองก็น่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาหรือว่าครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ หรือว่าคนที่มีของที่เคารพนับถือนั่นเองนะคะอันดับที่3นะคะก็อุทิศให้กับเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาทั้งหลายนะคะแล้วก็เทวดาทั่วๆไปทั้งหลายนะคะ อันดับที่4นั้นก็จะอุทิศให้กับพวกเปรตนะคะ เปรตที่ วนเวียนเวียนว่ายที่เขา ไม่มีพลังพอพวกนี้น่าสงสารนะคะเปรตนะคะเพราะว่า เขาอะต้องชดใช้กรรมจนกว่าเขาจะแบบ ความผิดบาปของเขาอะมันจะหายไปแล้วลองคิดดูนะคะว่าเปรตอะ กินอะไรไม่ได้นะจะต้องกินบุญอย่างเดียวนะคะเราควรอุทิศบุญกุศลให้กับเปรต มากๆนะคะ ถ้าหากว่าเขาได้รับแล้วอะเมื่อเขาได้รับแล้วนะได้รับบุญจากเราแล้วนะคะเขาจะคอยช่วยเหลือเรานะลองทำดูค่ะ อันดับที่5ก็จะเป็นพวกสัมภเวสีผีเร่ร่อนแล้วนะคะอันดับที่5นี้นะคะ อันดับที่6ก็จะเป็นพวกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปเหยียบไปย่ำไปซ้ำเติมไปรังแกเขาอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะคะอันนี้เป็นลำดับขั้นที่ปูเป้อะมันเป็นแบบ basic มากเลยนะในการที่ว่าเราจะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนะคะ ให้ใครก่อนดีอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะว่า ควรจะกรวดให้ใครก่อนก็ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อปูเป้นะแต่ว่าฟังเพื่อเอาไปปรับใช้ก็ได้นะแต่ปูเป้จะกวดแบบนี้นะคะไอ้เจ้ากรรมนายเวรของปูเป้เนี่ยเอาไว้ลำดับสุดท้ายเลยไม่ต้องให้มันมากหรอกเดี๋ยวมันมีพลังมากแล้วมันมารังแกเรามาทำให้เรา เสียรูปเสียรอยเสียคนหรือว่ามันหลอกมาอะไรเราอย่างนี้นะคะ เขามีพลังนะเรามองไม่เห็นเขาหรอกนะคะถ้าหากว่าเขาอยากให้เราเห็นน่ะเดี๋ยวเขาก็จะให้เราเห็นเองแหละเราไม่ต้องไปอยากเห็นเขาหรอกนะคะเพราะว่าบางทีของพวกนี้เรารู้มากไปก็ไม่ดีนะคะ มันก็ ถือไว้ก็เป็นทุกข์ คนที่อยากรู้ ว่ามีจริงไหมเขาก็สนุกสนานที่อยากรู้แต่พอเมื่อไหร่ที่เขาได้รับรู้มาแล้วอ่ะจะให้เขาไปอ่ะสิ่งที่เราอ่ะไม่อยากจะเห็นอ่ะมันก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่หรอกเพราะจริงๆแล้วทำเป็นมองไม่เห็นเขาซะดีกว่านะคะเอาละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปูเป้แนะนำนะคะในการกรวดน้ำก็เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้เอานะคะว่าอยากจะกรวดน้ำแบบใดนะคะที่พระสงฆ์เวลาถวายสังฆทานนะปูเป้ก็จะเล่าให้ฟัง เวลาถวายสังฆทานพระก็ชอบบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรปูเป้ก็จะแอบใส่เทวดาคุ้มครองดวงชะตาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรไว้ที่หลังทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่าปูเป้มีความคิดว่าต้องให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนและบางครั้งปูเป้ก็จะแอบใส่ตัวเราเองไว้ก่อนเหมือนกันอย่างอุทิศบุญกุศลให้กับตัวข้าพเจ้าและก็เทวดาคุ้มครองดวงชะตาและก็เจ้ากรรมนายเวรนั่นเองค่ะเพื่อให้ตัวเรามีพลังเนะมีบารมีมีอำนาจมีบารมีที่แบบว่าเราอยากจะวิปัสสนาและกรรมฐานอะเผื่อเรามีเขาเรียกว่ามีบารมีนะทำให้ผีกลัวอะไรแบบนี้ค่ะคือคนเราอะมันจะมีบารมีอะเขาเรียกออร่านะ แล้วก็ สิ่งที่ปูเป้ฝากนิดนึงก็คือว่าเวลา เพื่อนๆอะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมแล้วก็ สัมภเวสีนะคะก็รบกวนนะคะช่วยเรียกให้เขาว่ามารับแล้วก็ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้หายทุกข์นะคะแล้วก็ ให้ ไม่อยากให้เขามาเกาะแกะเราใช่ไหมเราก็บอกว่าเวลาที่เราจะมาที่เขามารับบุญน่ะก็บอกว่า ขอให้รับส่วนบุญแล้วก็จงไปตามทางของไปตามทางของใครของมันนะคะไม่ต้องมาเกาะเกี่ยวข้องแวะเพื่อรับส่วนบุญกันอีกนะคะถ้าหากว่าเรามี เขาเรียกอะไรเรามีบุญ วาสนาต่อกันก็คงจะได้พบกันอีกนะคะอะไรทำนองนี้ปูเป้ก็ใช้วิธีนี้นะคะเวลาที่ปูเป้สวดมนต์นะปูเป้ก็ จะมี อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัมภเวสีที่เขามารอบุญเขาได้ยินนะคะเวลาเราสวดมนต์นะเขาได้ยินเรานะคะเขาจะตามมาจากเสียงสวดมนต์แล้วก็ มารออยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกวิญญาณ เร่ร่อนพวกนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรามีกุศลแรงค่ะยังไงก็ตามนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะถ้าหากว่าไม่ชอบเลยก็ถือว่าเป็นการฟังนิทานสนุกๆจากปูเป้นะคะอย่าคิดอะไรมากนะคะหรือเพราะว่าปูเป้มาแชร์ประสบการณ์ในการทำนะคะว่าปูเป้เคยทำมาแล้วมัน ประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ